เนื้อกันให้เห็นแบบชัดๆเลยนะ ไม่มีปิดไม่มีซ่อน มุมใดทั้งสิ้นนะครับ องค์นี้เปิดไว้หลักพัน ขอสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ชาวมือใหม่สองทุกท่านนะครับ วันนี้เปิดมาก็โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับ วันนี้เรียกได้ว่าสายบางคานนะ สายบางคานทั้งนั้นเลยนะครับ เด็ดๆอยู่หลายองค์นะครับ มาโชว์นิยมก่อนเลยนะ องค์แรกนะ นิยมพิมพ์ B มือรองนะครับ นิยมองค์นี้ก็ค่อนข้างเป็นที่ฮอตฮิตนะครับ ประจำช่องเรา นานทีจะได้มานะครับ หล่อล้ำบึกนะ อาจารย์พิมพ์เขาเรียกว่า นิยมอาจารย์ลักษณ์ศรีเกตเลยนะครับ เดี๋ยวส่องจอบไปดูก่อนละกัน จอบเม็ดนี้โคตรสวยเลยนะครับ เอฟ ซี มาชิ้นแรกนะ ท่านใดชื่นชอบหรือถูกใจนะครับ นานๆทีได้เอาของรูปหล่อเก่าๆมาส่องให้ชมกัน พอดีมาเดินงานประกวดนะครับ ที่พิษณุโลกนะครับ ได้ของเด็ดของดีมาหลายองค์เหมือนกัน เอฟ ซี เห็นอะไรไหม เม็ดแร่นะครับ เม็ดแร่เต็มองค์ เปิดไว้ไม่แพงนะครับ จอบเล็กองค์นี้ เปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ จอบเล็กบางคานนะ พิมพ์แข้งตรงนะครับ จอบเล็กแข้งตรง ท่านใดที่เป็น เอฟ ซี หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ โอ้โห คมชัดจริงๆนะ สวยคมชัดลึกนะครับ ชื่นชอบหรือถูกใจสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ จีวรเด้งกรุบกริบเลยนะครับ องค์นี้ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์ B มือรอง ล่ำนะครับ ล่ำมาก หลังตรงเลยนะครับ หล่อล้ำบึก นะเจาะเนื้อกันให้เห็นแบบชัดๆเลยนะ ไม่มีปิดไม่มีซ่อน มุมใดทั้งสิ้นนะครับ องค์นี้เปิดไว้หลักพันนะครับ เปิดไว้ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม ชื่นชอบถูกใจต่อรองราคาได้นะครับ ราคาไม่แรง องค์ที่สาม องค์นี้เป็นห้วยเขน ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะครับ ได้เดิมๆ ได้เนื้อหาเดิมๆ ชาวบ้านมาวาง ผมก็เลยไปชุบมาเลยนะครับ ราคาหลุดๆนะ องค์นี้เอา สองพัน สองพัน บาทนะครับ ห้วยเขน ผมดูเป็นพิมพ์ใหญ่นะ ไม่รู้ว่าใหญ่ A หรือใหญ่ B นะครับ signature เลยนะครับ เนื้อหาอย่างนี้ สภาพใช้ช้ำๆหน่อยนะ พาแท้ดูง่ายนะครับ หลวงพ่อเงินห้วยเขนพิมพ์ใหญ่ ชื่นชอบถูกใจทักสอบถามได้นะครับ องค์นี้พิมพ์ขี้ตา หล่อล่ำนะครับ นานๆทีได้เอาขี้ตามาให้ดูกัน โอ้ย เอฟ ซี ดูก้นนะ สนิมแดงอะไรเดิมๆเลยนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะ พิมพ์นี้ผมดูเป็นพิมพ์ห้าชาย เปิดไว้ สองพัน บาทนะครับ ท่านใดชื่นชอบหรือถูกใจทักมาปิดได้นะครับ แอดไลน์มามาเป็นเพื่อนกันแล้วก็ส่งรูปมาให้ผมดูได้นะครับ เนื้อหาดีนะ องค์นะ เอฟ ซี อันนี้สมเด็จนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกพิมพ์อะไรนะครับ เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เก่านะครับ เก่าดี ท่านใดชอบหรืออยากปิดก็ปิดให้ผมได้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ อุ้ย ขออภัยนะ กล้องอาจจะสั่นหน่อย ผมไม่รู้เขาเรียกพิมพ์อะไร ดูครบน่ารักดี สมเด็จเก่า แล้วก็องค์นี้ก็จะแพงหน่อยนะครับ เป็นพระสังกัจจายเมกสิทธิ์วัดอนงนะครับ เม็ดนี้เปิดไว้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เปิดไว้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ราคาเปิดเป็นราคาสมมุตินะครับ ปิดจริงอาจจะ สี่พัน ก็ได้นะ <laughs> หยอกเล่นนะ เอฟ ซี เอาวันนี้เปิด ห้าพัน พอนะครับ ไม่ ไม่เปิดแพง เปิด ห้าพัน นะ พระแท้ดูง่ายนะครับ เป็นเนื้อเมกสิทธิ์พิมพ์สังกัจจายวัดอนง หายาก ผมบอกเลยนะครับ หายาก มาถึงพิโลกก็ต้องได้เนื้อดินสักองค์หนึ่งนะครับ พระนางพญากุโลงทอนะ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ พระนางพญากุโลงทอ พี่พี เอฟ ซี ดูนะ เห็นไหม เม็ดแร่ยุบยิบยุบยิบเต็มองค์เลยนะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์มีหูหรือไม่มีหูผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ได้มาราคาใช้ได้เลยนะครับ เปิดไว้ ห้าพัน บาทนะครับ นางพญาเนื้อดินกุลงทอ ถูกใจชื่นชอบองค์ไหนสามารถทักมาสอบถามได้นะครับ แท้ดูง่ายนะองค์เนี้ย เอามาแบ่งปัน พี่ พี เอฟ ซี ดูเฉยๆนะครับ ถ้าปิดก็ ก็ดีนะ ก็ถือว่าเป็น อ่า เอามาให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ปิด ปิดให้ เอฟ ซี ดู <laughs> นะครับ ต่อมาเป็นแป้ยิ้มนะครับ แป้ยิ้มหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางนะครับ โค้ดแท้เดิม ไม่แพงนะครับ องค์นี้เปิดไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะ ชื่นชอบหรือถูกใจต่อรองราคาได้นะครับ เนื้อหา โอ้โห เก่าจัดนะครับ พิมพ์แปะยิ้ม ต่อมาพิมพ์ขี้ตาวัดท้ายน้ำนะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาวัดท้ายน้ำ อาจารย์ฟุ้งหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ นี่เป็นพระแท้นะครับ เปิดไว้ สองพัน สองพัน บาทแล้วกันนะครับ เขาเป็นวัดท้ายน้ำ ถูกใจชื่นชอบทักมาได้เลยนะครับ แท้ดูง่าย องค์สุดท้ายองค์นี้นะครับ ได้มาพร้อมกรอบเดิมๆนะ เป็น ผมดูเขาเป็นพิมพ์กุวัดขวางนะ พิมพ์เขาคล้ายๆพิมพ์ขี้ตานะครับ ก็ได้ที่จังหวัดพิษณุโลกนะ ได้ณงานประกวดหัวรอเลย พรุ่งนี้มีอีกหนึ่งวัน ท่านใดที่อยู่พิโลกนะ เป็น เอฟ ซี กันก็เข้ามา พบเจอกันได้นะครับ เผื่อท่านใดอยากส่องพระองค์จริงนะ โอ้โห สวยมากนะครับ ผมดูเป็นขี้ตาฐานสูงเลยนะเนี่ย ขี้ตาฐานสูงกุวัดขวาง คมกิ๊บ เปิดไว้ สามพัน บาทนะครับ นี่เปิดแพง เปิดแพงไปงั้นแหละนะครับ ต่อรองได้ นี่ก้นนี่นึกว่าบางคลานนะเนี่ย นึกว่านิยมบางคลานเลย นะ ท่านใดชื่นชอบถูกใจตรงไหนก็ทักพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้มาส่องกันสั้นๆนะ องค์ละนิดองค์ละหน่อยนะครับ อยากดูรูปเพิ่มเติมทักมาได้นะครับ ก็คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ